อันนี้เป็นทางประเทศ กูมี ทางประเทศกูมี ดูทางซะก่อน ยังไม่ไปถึงไหนเลย ไม่เคยทำอะไรเลย โอ้โห เฮ้ยเลี้ยวกลับดีกว่ามั้ง ไม่ไปแล้วโอ้โหตายตายตาย ทางอะไรเนี่ย ไปดีไม่ไปดีเนาะ เดี๋ยวกลับดีกว่า กลับรถตรงนี้แหละ เดี๋ยวกลับรถก่อน